สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำกันนะคะ มาเริ่มกันที่ time frame ใหญ่เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ใน time frame ใหญ่เนี่ย time frame สาม month นะคะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบ ราคากับ อี เอ็ม เอ นะคะ ยังคงมีระยะห่างกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดของการพักตัวของเขานะคะ เพิ่งเป็นการพักตัวครั้งที่สอง ยังมีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดเขาเป็น small x wave นะคะ ยังมีโอกาสที่ราคาจะเกิดการพักตัวหนึ่งครั้งแล้วปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะ ซึ่งมันก็ยังสอดคล้องกับ อี เอ็ม เอ ที่ยังคงมีระยะห่างบวกกับว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่เกิดสัญญาณ Classic Divergence อะไรนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ Time Frame Month ค่ะ ใน Time Frame Month ชุดของการเคลื่อนที่ที่เราจะโฟกัสก็จะเป็นบริเวณนี้ที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็คือจากเดิมเนี่ยที่ราคาปรับตัวเป็น Mono Wave แท่งเทียนสีเขียวตรงนี้นะคะ พอเรา drop ไปเราจะเจอชุดของการพักตัวหนึ่งชุดนะคะ ก็คือบริเวณนี้ราคาขึ้นนะคะ แล้วก็พักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้น ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะคะ เพิ่งเห็นชุดของการพักตัวหรือว่าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยแค่เพียงหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ เนี่ยยังคง support อยู่ด้านล่าง ยังไม่เกิดสัญญาณ classic di อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบเช่นเดียวกันกับ Time Frame สาม month นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ Time Frame Week ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จาก Time Frame Month ที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเป็น No Mono Wave แท่งเทียนสีเขียวสม่ำเสมอเลย พอ drop มาที่ Time Frame Week เราก็จะเห็นว่าราคานะคะเขาเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งราคาเนี่ย ณ ปัจจุบันตอนนี้การพักตัวของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าการพักตัวก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่งบอกว่าชุดที่ปรับตัวขึ้นมากับชุดที่กำลังปรับตัวออกข้างณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า อี เอ็ม เอ ยังคง support อยู่ด้านล่างบวกกับเกิดสัญญาณ Hidden Divergence บริเวณนี้นะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่เขาจะเกิดการพักตัวแล้วไปต่อตามทิศทางเดิม หรือว่าทิศทางหน้า buy นั่นเองนะคะ ใน time frame นี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับใน time frame month ที่เราสมมติฐานกันไว้ว่า มีโอกาสที่เขาจะปรับตัวเป็นแท่งสีแดงอีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame นี้เองก็คือยังคงอยู่ในกรอบ sideway นั่นเองค่ะ แต่เป็น sideway เพื่อมีโอกาสที่จะไปต่อก็คือ sideway เพื่อขึ้น ซึ่งสวิงณปัจจุบันใน time frame week ที่เราจะโฟกัสนะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณนี้ ราคาปรับตัวขึ้นมาค่ะ เกิดการพักตัวปรับตัวขึ้น แล้วก็ณปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูใน time frame day ค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันอีกบ้าง พอ drop มาใน time frame day นะคะ เราก็จะมาตีสวิงกันนะคะ แน่นอนที่สวิงที่เราจะโฟกัสใน time frame day นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้ ราคาปรับตัวขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น mono wave เนาะ แล้วณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ราคาเขาก็ปรับตัวลงมานะคะ เกิดการพักตัวค่ะ ปรับตัวลง แล้วก็เกิดการพักตัว แล้วก็ปรับตัวลง เพราะฉะนั้นสวิงณปัจจุบันของ Time Frame Day นะคะ ที่จะโฟกัสก็คือบริเวณตรงนี้ เป็นทิศทางขาลงแล้วกัน ลงพักนะคะ ลงพักแล้วก็ปรับตัวลงมา ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ใน Time Frame Day ยังไม่ได้เกิดสัญญาณ Hidden Divergence อะไรนะคะ มีแต่โซนต้นกำเนิดที่เราจะตีเอาไว้นะคะ แล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ราคามาชน อี เอ็ม เอ ชนโซนต้นกำเนิดแล้วราคาเขาก็รูดกลับขึ้นไปนะคะ บริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame ย่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง พอ drop มาใน Time Frame เอช สี่ นะคะ เราก็จะมาโฟกัสกันว่าราคาเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใน Time Frame เอช สี่ เราก็จะเริ่มเห็นว่าเกิดการพักตัวของเขานะคะ จากเดิมใน Time Frame Day เนี่ย ที่ราคาเขาปรับตัวลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดง แล้วก็อยู่ดีๆก็เกิดการลูดไส้ขึ้นไปนะคะ ปิดเป็นแบบคล้ายๆเครื่องหมายโดจิ หรือว่าสัญญาณการกลับตัวอะไรแถวๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นการพักตัวของเขานะคะ ก็คือบริเวณแถวๆนี้นะคะ ปรับตัวลงนะคะ แล้วก็พักตัว แล้วก็ปรับตัวลง ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้สวิงที่ปรับตัวขึ้นมาเส้นสีดำตรงนี้ค่ะ สามารถทำลาย supply zone ฝั่งซ้ายมือบริเวณนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ซ้ายกับขวามือเนี่ย น่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันแน่นอนนะคะ แล้วยังไงต่อเนาะ เราก็จะต้องมาดูกันนะคะว่าณปัจจุบันนี้ราคาเขาสามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ ราคาเขาก็เกิดการพักตัวพอๆกันใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยยังไม่เห็นเนาะ เอาเป็นว่าณปัจจุบันตอนนี้นะคะ time frame สี่ ชั่วโมงมาเจอแนว supply zone หรือว่าแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายมือนะคะ ส่งผลให้ขวามือของเราเนี่ยเกิดเป็นการพักตัวเกิดขึ้นนะคะ ถ้าราคาเขาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ที่เราตีเอาไว้ได้เนี่ย มีโอกาสที่ราคาเขาจะเริ่มออกข้าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้นแทนนะคะ อันนี้เป็นมุมมองแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยๆเนาะ อันนี้เป็นมุมมองใหญ่ใน time frame สี่ชั่วโมง ก็มองว่ามีโอกาสเกิดเป็นภาพนี้ ราคาลงมาไม่หลุดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วปรับตัวขึ้นไป เริ่มที่จะมีการออกข้างอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราจะรอความชัดเจนแล้วเราจะเข้าเทรดด้วยการ follow บริเวณแถวๆนี้ เป็นการ follow buy กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาเกิดการทำลายฝั่งซ้ายมือใน time frame เอช หนึ่ง และ แล้วราคาลงมาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ ส่งผลให้นะคะ ราคาเขาปรับตัวขึ้นไป บริเวณนี้ใช่ไหมคะ แล้วเกิดการพักตัวเนื่องจากเจอ supply zone ฝั่งซ้ายมือ ซึ่งเป็น supply ข้าม segment ราคาพักตัวพอๆกันนะคะ ตรงนี้ทำให้ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปเจอแนวต้านถัดไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้การพักตัวของเขาเนี่ยสองรอบและอย่างนี้หนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่พักตัวลงมาเนี่ยมีโอกาสนะคะที่เกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นลงมาแบบว่าตรงนี้เกิดสัญญาณฮิตและ แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดเป็น hit ไม่ new high หรือเปล่านะคะ มามาติดโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้ แล้วปรับตัวลงมาเป็นลงมาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนที่เราวางแผนไว้ว่า time frame สี่ชั่วโมงมีโอกาสลงมาแถว โอ โอ เอ็ม บริเวณนี้นะ นะคะ อันนี้เป็นแผนแรก ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ time frame เอช สี่ นะคะ ตรงนี้เกิดสัญญาณ hit และเรารอ confirm ใน time frame ย่อยๆ ว่าตรงนี้เนี่ย จะสามารถเกิด hit ไม่ทำ new low ราคา equality เปลี่ยน segment เปลี่ยน อันนี้เราจะ buy ขึ้นไปได้ไหม ถ้า อี เอ็ม เอ ใน time frame ย่อยๆ กลับมา support หน้า buy เราจะ buy ขึ้นไปถึงแถวแถว โอ โอ เอ็ม บริเวณนี้นะคะ แต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็คือ ถ้าเขาลงมาด้วยความเร็วแรงชันแบบณปัจจุบันตอนนี้นะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ย ส่วนตัวมองว่าสามารถทำลาย supply เอ่อ demand ตรงนี้ไปได้แล้ว การพักตัวของเขาเนี่ยก็ยังคงมีขนาดเล็กอยู่นะคะ ราคาลงมาพักตัวนะคะ แล้วก็ลงมา ถ้าการพักตัวของเขายังมีขนาดเล็กๆ เป็นแท่งเทียนสีเขียวเล็กๆ เนี่ย ก็มองว่ายังมีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงต่อนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่ายังคง sell ได้นะคะ รอเขาเกิดการพักตัวหรือว่าชัดพักตัวที่ชัดเจนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแผนในวันนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าเขาจะคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ของ Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยแหละค่ะ ราคาน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านบริเวณแถวๆนี้ ถ้าราคาลงมาแล้วพักตัวเล็กๆ ที่มีขนาดเล็กเงื่อนไขนะคะ ก็คือที่มีขนาดเล็กกว่าบริเวณแถวๆนี้ เล็กกว่าตรงนี้นะคะ ราคายังมีโอกาสที่จะลงไปต่อตามทิศทางเดิมก็คือหน้า sell ยังคงได้เปรียบนะคะ แต่ว่าถ้าราคาลงมา แล้วเริ่มที่จะมีการออกข้างขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า ตรงนี้ ตรงนี้ขนาดใหญ่กว่าตรงนี้นะคะ แล้วฮิตเกิดสัญญาณไม่ new low ไม่หลุด โอ โอ เอ็ม บริเวณนี้นะคะ อันนี้เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นมองหน้า buy แต่ buy ขึ้นไปหา โอ โอ เอ็ม ด้านบนนะคะ แล้วก็ รอดูเหมือนกันว่าราคาเนี่ยเขาจะพักตัวใหญ่กว่าก่อนหน้าไหม ใหญ่กว่าตรงนี้ไหม ถ้าไม่ใหญ่กว่าตรงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะพักเพื่อขึ้นต่อเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าพักตัวที่มีขนาดใหญ่พอๆกันหรือว่าใหญ่กว่าก่อนหน้าตรงนี้ ก็มองว่ามีโอกาสที่ราคา เขาจะปรับตัวลงมาหาชุดด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอ confirm ก่อนทั้งสามภาพเลยนะคะว่าจะเป็นภาพไหน ภาพแรกต้องไม่ใหญ่กว่าก่อนหน้าตรงนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่ง ภาพที่สองนะคะ การพักตัวต้องใหญ่กว่าก่อนหน้าตรงนี้ แล้วก็เกิดสัญญาณไม่หลุด โอ โอ เอ็ม บริเวณนี้ ราคามีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้านหรือว่า โอ โอ เอ็ม แถวๆนี้ แล้วเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการพักตัวของเขาเนี่ยก็จะต้องไม่ใหญ่กว่าตรงนี้ หรือว่าการพักตัวของเขาพอๆกันกับตรงนี้ หรือตรงนี้ก็คือ สีฟ้า อันนี้นะคะ อันนี้จะมีโอกาสไปต่อ กับอันที่สามนะคะ ก็คือขึ้นมาเกิดการพักตัวใหญ่เลย เกิดสัญญาณฮิตไม่ new high ราคาไม่หลุด โอ โอ เอ็ม นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดภาพสามก็คือลงมาหา โอ โอ เอ็ม ด้านล่างตรงนี้นะคะ สำหรับแผนวันนี้จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าวันที่ยี่ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามีนัดสัมมนาการ buy แนวต้าน sell แนวรับ ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจสี่สหายได้เลยค่ะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ จัดกันเต็มๆจุกๆ หนึ่งวันเต็มเลย แน่นอนว่าจะได้ความรู้กันไปอย่างคับคั่งเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ